สวัสดีครับ
เฟิร์นเป็นไงบ้าง
เพิ่งขับรถวันแรกครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปเชียงดาวนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวพวกเรากำลังจะไปแล้ว ไปก่อนนะจะถ่ายรูปมาให้นะ
ไปเที่ยวให้สนุกนะ
บ๊ายบาย
ไป เริ่มต้นทริปกันเลย ออกเดินทางที่เวลาเจ็ดโมงเช้า หลังจากโทรหาเฟิร์นเสร็จเรียบร้อยอะนะ เราก็เริ่มออกเดินทางกันเลย ระยะเวลาเดินทางนะ จากตัวเมืองเชียงใหม่ไปจนถึงเชียงดาวเนี่ย ใช้เวลาไม่นาน แค่ชั่วโมงกว่าๆ หรือถ้าค่อยๆขับอ่ะ ก็เกือบสองชั่วโมง เส้นทางอ่ะไปไม่ยาก รถก็ไม่เยอะ ดอยก็ไม่สูง แต่ว่ามีทางโค้งนิดๆหน่อยๆ ก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัย ไม่ประมาทอะนะ เอาล่ะ มาเริ่มสถานที่แรกของเชียงดาว ที่วัดอินทาราม มีไกด์ตัวน้อยคอยนำหน้า พาเดินชมวัดอยู่ เรามาฟังประวัติของวัดกันเลย
วัดอินทาราม ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อ สาม พฤษภาคม สองห้าสามห้า ด้านล่างของวัดอินทาราม จะมีท่าน้ำของวัดอินทาราม ชาวบ้านเรียกว่าวังมัจฉา เป็นแหล่งอาศัยของปลานานาชนิด อาทิเช่น ปลาตะเพียน ปลานิล ปลานวลจันทร์ เป็นต้น ที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ไว้ และทุกวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี จะมีการจัดพิธีสืบชะตาแม่น้ำปิง และปล่อยพันธุ์ปลาเป็นประจำทุกปีค่ะ
ออกเดินทางไปยังสถานที่ถัดไปของวันนี้กันเลย สถานที่ถัดไปก็คือถ้ำเชียงดาว กิ่งบอกว่าถ้ามาเชียงดาวแล้วไม่ไปถ้ำเชียงดาว ก็เท่ากับว่ามาไม่ถึงเชียงดาว
ค่ะ
เฟิร์น ตอนนี้เรามาถึงถ้ำเชียงดาวแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวจะถ่ายไว้เก็บไว้ให้ดูนะ
อย่าลืมเที่ยวเผื่อ
บาย
ทุกคนทุกคน ได้ยินมาว่าใครโยนเหรียญขึ้นหลังนกสุวรรณหงส์ได้อ่ะ อธิษฐานอ่ะ จะเป็นจริงเด้อลองไหมลองไหมเออ
ใครมีเหรียญ ขอ ขอตอนนี้เลย ใครมีเหรียญ
ถ้ำเชียงดาวสร้างเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสิบ มีชื่อเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า วัดถ้ำหลวงเชียงดาว การก่อสร้างเริ่มครั้งแรกโดยพระครูบาประธรรมปัญญาและพ่อแสนปี ต่อมาพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ พระยาอินตาธิบาลมาทำบันไดขึ้นสู่ปากถ้ำพร้อมเสนาสนะและศิลปวัตถุอื่นๆ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีฤาษีชื่อคันทะมาสร้างพระพุทธรูปจนถึงปีพศ ส พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครูบาศรีวิชัยมาสร้างและบูรณะ นอกจากนั้นในสมัยหลังได้มีการสร้างและบูรณะเสนาสนะเพิ่มเติมถึงปัจจุบันได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่
เพื่อนๆมาถ้ำกันเนี่ยรู้หลักข้อปฏิบัติหรือข้อห้ามปฏิบัติภายในถ้ำกันหรือยัง
รู้รู้ก็คือถ้าเราเข้าไปในถ้ำนะแล้วเราเจอหินงอกหรือว่าหินย้อยอ่ะเราไม่ควรเอามือไปสัมผัสเพราะว่าอาจจะทำให้หินอะแตกเสียหายได้แล้วก็ไขมันจากมือมนุษย์นะก็จะไปหยุดยั้งการสะสมหินปูนจึงทำให้หินตายได้
นี่เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราก็รู้ นั่นก็คือห้ามออกนอกเส้นทางที่เขาจัดทำไว้เพราะว่าอาจจะไปเหยียบย่ำสิ่งของมีค่าภายในถ้ำแล้วก็หลงทางได้
เราก็รู้ อะไรรู้ไหมก็คือว่า ห้ามนำสิ่งของออกจากถ้ำเพราะว่าสิ่งของนั้นจะมีค่านะคะตอนที่อยู่ในถ้ำเท่านั้น เราเราแล้วก็
ที่สำคัญที่สุดเลยนะคืออย่าขีดเขียนผนังหรือว่าก้อนหินในถ้ำเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหาย
เย้
พี่ๆอีกอย่างนะต้องห้ามเสียงดังด้วยนะคะ
ภายในโถงถ้ำวัดถ้ำเชียงดาว ในโถงถ้ำจะมีการติดไฟส่องสว่างตั้งแต่ปากทางเข้า จนไปสิ้นสุดถึงโถงถ้ำพระนอน แต่การเดินสายไฟส่องสว่างยังมีบางจุดที่สายไฟไปไม่เป็นระเบียบ และการใช้สีสันของ ไฟต่างๆ เพื่อประดับตามหินย้อยและหินงอกบางส่วนอาจไม่เหมาะสม เนื่องจากถ้ำพระนอนมีการติดไฟส่องสว่าง ผู้มาเยือนจึงสามารถเดินชมได้โดยไม่ต้องมีไกด์ท้องถิ่น แต่ถ้าเป็นถ้ำแก้วถ้ำม้าจะต้องมีไกด์ที่ถือตะเกียงเป็นผู้นำทาง และค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะเป็น ห้าสิบบาท ต่อคนหนึ่งท่าน ในส่วนของถ้ำเหล่านี้จะไม่พบการมีป้ายบอกเส้นทางและรายละเอียดใดๆค่ะ
ตรงนี้คือเจดีย์ทรายสร้างขึ้นเป็นพุทธบูชา เพื่อนๆส่วนที่เห็นเนี่ยเป็นยักษ์นอนตายนะ เป็นหินที่มีรูปร่างประหลาดคล้ายรูปยักษ์ ที่นอนอยู่ตรงนี้ด้วย
ของ
เพื่อนๆมาสังเกตดูว่าเนี่ยหินลูกเนี้ยคล้ายๆกับอะไร
อืมอะไรอ่ะ เออ
เอ่อ ผ้าม่านไหม
ค่ะอ๋อเออผ้าม่านเออเหมือนนะ ใช่ ใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ มันคือผ้าม่านเทวดาได้ทุกคนสวยไหม เพื่อนๆส่วนนี้คือหินย้อยนะ ดูสิ จะมีสองจุดเด้อเด่นๆ
เฮ้ยยา
ยายายา
ทำไมอ่ะ เอ้าก็มันจะทำให้หินเสียหายไงเดี๋ยวหินก็ตายหรอก
ขอโทษขอโทษ
ทุกคนมันสิ้นสุดทางเดินแล้วเรากลับกันเถอะ
อืมน่าเสียดายจังแต่ว่าเราไม่ควรฝ่าฝืนกฎสินะงั้นเรากลับกันเถอะเพื่อนๆ
โอเค เจ้าพ่อคำแดงเป็นบุตรของเจ้าผู้ปกครองเมืองพะเยา ได้ละทิ้งบ้านเมืองเพื่อตามหาหญิงสาวที่แปลงร่างเป็นกวางทอง ด้วยความหลงรักในโฉมงามที่สวยงามแล้ว เห็นกวางทองเดินเข้าไปในถ้ำเชียงดาว เจ้าหลวงคำแดงจึงเดินตามเข้าไปแล้วไม่ออกมาอีกเลย ชาวบ้านที่นี่นะคะ จึงคิดว่าเจ้าหลวงคำแดงอ่ะ ได้สิงสถิตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกครองถ้ำเชียงดาวแห่งนี้ค่ะ จึงได้สร้างศาลนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นศาลเจ้าพ่อหลวงคำแดง
เช้านี้กิ่งจะพาไปเที่ยวแบบชิลๆ ไปแช่น้ำร้อนกัน
กิ่งที่นี่เหรอที่เราจะมาเล่นน้ำอ่ะ
ใช่แล้วตามเข้ามา ส่วนนี้จะเป็นน้ำพุส่วนบุคคลนะเพื่อนๆ คนละห้าสิบบาท ต่อหนึ่งชั่วโมงนะ มาดูกันข้างใน อันนี้เป็นข้อปฏิบัติเด้อ
บ่อน้ำร้อนบ้านยางปุโตะ ถ้าใครสนใจแช่น้ำร้อนที่นี่นะคะ จะแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกนะคะจะเป็นบ่อน้ำร้อนฟรีนะคะ เป็นบ่อซีเมนต์จำนวนห้าบ่อ ติดกับลำห้วยแม่กะเลยค่ะ จะเลือกแช่น้ำร้อนหรือเล่นน้ำเย็นด้วยก็ได้นะคะ ส่วนที่สองเป็นบ่อส่วนตัวนะคะ แต่จะต้องมีค่าใช้จ่ายชั่วโมงละห้าสิบบาทค่ะ จัดว่าเป็นบ่อส่วนตัวริมน้ำห้วยแม่กะเหมือนกันนะคะ จะสลับแช่น้ำร้อนลงเล่นน้ำเย็นก็ได้นะคะ มองดูวิวหมู่บ้านเพลินๆ ก็ชิลไม่ต่างกันค่ะ แนะนำว่าถ้าใครอยากแช่บ่อส่วนตัวแบบนี้ ให้โทรจองล่วงหน้าก่อนนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้แช่นะคะ เพราะว่าคิวเต็มและคิวมีเยอะมากค่ะ
ไปเที่ยวแบบชิลๆ แล้วทำไมกลับมาสภาพเงี้ย มีคำตอบ หลังจากที่ไปเที่ยวน้ำพุร้อนกันมาเมื่อเช้า ตอนนี้พวกเราทั้งห้าคนก็มารับบทการเป็นแรงงานจำเป็น โดยคุณแม่กิ่งอ่ะ เขาขอให้เราอ่ะ มาช่วยกันล้างกระเทียมตรงหนองน้ำใกล้ๆสวน ดูดิ ขยันขันแข็งใหญ่เลย ตอนแรกก็ทำไม่เป็นกันหรอก แต่ดูพี่ๆเขาทำแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ยากนะ ก็แค่เอากระเทียมลงตะกร้า แล้วก็ไปล้างในหนองน้ำ ง่ายๆ ชิลเวอร์ แม่กิ่งบอกว่าถ้าทำงานดีเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะเลี้ยงหมูกระทะ โอ้โห พวกเรานี่รีบเลย หยิบตะกร้ากันคนละไม้คนละมือ ไปเขย่ากันอย่างเมามัน หลังจากที่ล้างกระเทียมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราก็ต้องช่วยกันขนกระเทียมพวกเนี้ยขึ้นบนรถเพื่อนำกลับไปที่บ้าน แล้วเราก็จะเอาไปดองจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์กระเทียมดอง ตอนแรกก็คิดว่าชิวๆนะ แต่ไปไปมาๆทำไมถึงมีสภาพกันอย่างนี้อะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
อ้าวหมดเวลาพักแล้วมาทำงาน
อะ ไหนๆก็ช่วยงานทั้งที แค่ล้างกระเทียมอะมันจะไปพออะไร ก็มาช่วยใส่ปุ๋ยไปเลยสิจ๊ะ ตอนแรกคุณป้าเขาก็ไม่ยอมหรอก เขากลัวเราจะไปทำกระเทียมเขาตาย แต่ดูสิ คนงานเราเก่งขนาดเนี้ย ไม่ยอมก็ต้องยอมแล้วค่ะป้า เออ แต่ดูก็รู้อะนะ ว่าขยันกันขนาดไหน เพื่อนบอกให้มาช่วยกันใส่ปุ๋ย วิ่งหนีกันทั่วสวนเลย แต่ถึงจะเล่นกันขนาดเนี้ย งานก็เสร็จนะคะน้องๆ สนุกเวอร์
ค่ะ นั่งรถไปไหนกันอะ
ตอนนี้เราโดนหลอกใช้ช่วยดู้วย
เอ็นด
แต่ก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่เหมือนกันนะ ที่วัยรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างพวกเรา ที่วันๆเอาแต่นอน กิน เล่นโทรศัพท์ วันนี้ได้มาเที่ยวที่ชนบท ได้มาทดลองใช้ชีวิตแบบเกษตรกร หลังจากที่ได้ใช้แรงงานไป ก็ได้เวลาเติมพลัง หมูกระทะ อากาศเย็นๆ ฟินเวอร์ ทริปเชียงดาว สามวันสองคืนกับเพื่อนๆ โคตรดีเลยอะ
เดี๋ยวพวกหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ช่วยดูแลพวกหนูทุกคนนะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่นะคะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ แม่ของฝากให้
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ของขวัญจากเชียงดาวจ้า
การมาทริปเชียงดาวในครั้งนี้ ทำให้เราได้รู้ว่า การที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆ การได้ทำกิจกรรมด้วยกัน ถึงแม้บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง แต่ก็ยังคงสนุก เพราะว่ามีเพื่อนๆคอยอยู่ข้างๆเรา รักนะ เชียงดาว
โชคดีโชคดี